สวัสดียามเช้าๆนะครับ โอ้ วันนี้ เป็นวันที่มีแสงแดดส่องแล้วนะครับโอ้โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกมาหลายวันนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพา มาดูว่าไม้เศรษฐกิจ5ชนิดนะครับ ที่ผมชอบ ที่สุด ในสวนนะครับพร้อมด้วยเหตุผลว่าทำไม ถึงเลือกชนิดนี้นะครับ5ชนิดนี้ ต้นไม้ในสวนผมนะครับมันก็มี หลากหลายชนิดนะครับไม้เศรษฐกิจเด่นๆก็ หลายชนิดนะครับไม้ต่างๆอีกมากมายทั้งผลไม้ป่าไม้พื้นบ้านไม้ป่าจริงๆนะครับมากมายหลากหลายชนิด รวมๆกันแล้วก็โอ้โหคงเป็น น่าจะเป็นร้อยชนิดอยู่นะแต่บางอย่างมันก็มีไม่กี่ต้นนะครับ3ต้น4ต้นหามาเสริมเป็นไม้ป่านะครับ แต่คลิปนี้เราจะมาดูว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนั่นแหละ ที่คนนิยมปลูกกันนะครับ เริ่มจากชนิดแรกเลยนะครับ เอาตรงหน้าผมเลยต้นนี้นะครับ <coughs> ตรงหน้าผมต้นนี้ เขาเรียกว่ามะฮอกกานีนะครับ ต้นนี้อายุ9ปีนะครับหลายต้นใหญ่ยิ่งกว่านี้นะครับ ต้นนี้ได้ไซส์นี้ มะฮอกกานีนะครับที่ชอบมันเนี่ยก็เพราะว่ามันโตเร็วนะครับ โตเร็วแล้วก็ตรง เปลาตรงโดยธรรมชาตินะครับ มันตรงดีของผมนี่ต้นนี้ก็ตรงไป 6-7 เมตรนะครับค่อยแตกง่ามแตกกิ่ง บางต้นนี่ตรงไปยัน20 เมตรนะครับ โตดีแล้วก็ใบก็หนาทึบนะครับให้ร่มเงาได้ดี แต่ละต้นผลัดใบไม่พร้อมกันนะครับ มันทำให้ป่าเนี่ยเขียวอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ใบจะร่วงหล่นนะครับเป็นสีแดงสวยงามเหมือนป่าเปลี่ยนสีนะครับ เนี่ยดูดิต้นนี้ก็ใช่เนี่ย โตเร็วพวกนี้น่าจะ4ปี เสริมเข้าไปทีหลังนะครับพวกนี้ โตเร็ว เนี่ยนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับ โตเร็วมากเลย นี่ต้นนี้ตรงไปนู่น10 กว่าเมตรนะครับ ไม่แตก ง่ามแตกอะไรเลยมีแค่กิ่งแขนงนิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็สลัดกิ่งเอง โอ้โหโตดีมากเลย แต่มะฮอกกานีนะครับไม่ควรปลูกใกล้ตัวบ้าน สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าบ้านที่เป็นพื้นปูนนะครับหรือว่ากำแพงบ้านเนี่ยนะครับเพราะรากเขาเป็นภูพรเห็นไหม นะครับรากเขาลอยผิวดินเป็นภูพรนี่อีกต้นหนึ่งก็ใช่นะครับ ขึ้นไปต้นนี้แตกกิ่งนิดนึงเดี๋ยวเขาก็สลัดกิ่งเองอนาคตนะครับขึ้นไปนู่น นี่แต่ต้นตรงๆเห็นไหมครับมะฮอกกานี น่าปลูกมากนะครับเป็นไม้เนื้อดีเขานิยมใช้ทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องดนตรีนะครับทำเครื่องเรือนส่วนด้านบนได้แล้วก็ทำพื้นกระดานก็ได้ ทำฝาบ้านก็ได้ผนังบ้านได้หมดนะครับ เนื้อไม่ได้แข็งมาก แต่เนื้อไม้ใช้ได้คุณภาพดีเลยแหละ ชนิดที่2นะครับ คงข้ามชนิดนี้ไปไม่ได้ไม้เศรษฐกิจ ดูต้นนี้แล้วกันใกล้ๆนะครับ ก็เป็นไม้ที่ตรงเปลาโดยธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ยอดไม้เลยแหละ ต้นนี้นะครับไม้สักนะครับ ไม้สักต้นนี้ก็น่าจะ9ปีเหมือนกัน จริงๆมันมีต้นที่ใหญ่มากกว่านี้เยอะนะครับ ต้นนี้ ก็โดนประกบโดยต้นไม้ต่างๆมันก็ยังโตได้ของมัน ตรงเปลานะครับ เปลาตรงโดยธรรมชาติ เนื้อไม้ ไม่ได้แข็งมาก แต่คุณภาพเนื้อไม้ดีมากนะครับสำหรับใช้สร้างบ้านเรือนสีสันสวย นะครับ ไม้สักนี่ก็เป็นไม้ที่โตเร็วพอๆกันกับมะฮอกกานีนี่แหละนะครับโตเร็วมาก ตรงพุ่งไปหาแสงด้านบนเลยนะครับตรงดี นี่ก็ใช่ไม้สักไม้สักต้นนี้น่าจะปลูกช่วงหลังนะน่าจะ 4-5 ปีที่แล้ว ไม้สักนะครับ ไม้เศรษฐกิจชนิดที่3นะครับที่ผมชอบมากนะครับในสวน อีกหนึ่งชนิดนะครับนี่ก็เป็นยอดไม้ของเมืองไทย นะครับ ต้นแดงนะครับไม้แดงเนี่ยที่ผมชอบก็เพราะว่า มันตรงมันเปลาขึ้นไปนะครับเปลาตรงโดยธรรมชาติของมัน แล้วก็ มันมีกิ่งแขนงที่สลัดกิ่งลงมาเองได้แล้วก็โตเร็วเหมือนกันแต่ว่าความโตเนี่ย จะเป็นรองไม้มะฮอกกานี กับไม้สักอยู่นะครับแต่ว่ามันตรงเหมือนกันตรงขึ้นไปนะครับนี่ต่อหน้าผมนี่แหละต้นแดง โอ้โหดูดิขึ้นไปนู่นเลยนะครับ ไม้แดงเนี่ยคุณภาพเนื้อไม้มันแก่นมันแกร่งกว่า มะฮอกกานีและก็ไม้สักนะครับนิยมใช้ทำเสาบ้านดีมากเลย ใช้ทำเครื่องเรือนส่วนล่างนะครับโครงสร้างบ้านเหมือนกัน ไม้แดงก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมชอบมากเลย ไม่ชอบได้ไงครับดูดิ มันตรงขึ้นไปนู่นนะครับ ไม้แดงกิ่งพวกนี้เดี๋ยวสลัดลงมาเองเราไม่ต้องไปแต่งกิ่งนะครับผมแต่งกิ่งเฉพาะท่วมหัวผมแล้วผมก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ถ้าไปแต่งยันชะลูดขึ้นไปนี่ก็เกินหน้าที่มนุษย์นะครับเหนื่อย ปล่อยให้ธรรมชาติมันทำงานเองบ้างนะครับไม้แดงเนี่ย นอกจากจะไม้คุณภาพดีแล้วเนี่ยตรงดีและโตเร็ว ดอกเขาหอมด้วยนะครับ เวลาใบเขาแก่เขาจะผลัดใบร่วงหล่นลงมาเป็นสีทองสวยงามเลยไม้แดง ฝักของไม้แดงก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงหุงหาอาหารได้ดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมชอบมากในสวน ชนิดถัดไปนะครับทีนี้ ไม้ชนิดที่4นะครับที่ผมชอบมากเป็นพิเศษนะครับในสวน คือ ต้นไหนเอ่ย <coughs> มองไปอย่างนี้เหมือนต้นเล็กๆนะครับแต่จริงๆมันต้นใหญ่อยู่นะครับ นี่ ต้นนี้นะครับ ตรงเปลานะครับสูงชะลูดขึ้นไปโดยตามธรรมชาติของเขาเหมือนกัน แต่ละต้นนะครับที่ผมชอบเป็นพิเศษคือมันตรงโดยธรรมชาติของมันนี่แหละ สูงขึ้นไปนู่นนะครับต้นนี้น่าจะสูง20เมตรแล้ว อายุ9ปีเหมือนกันนะครับต้นใหญ่ๆกว่านี้ก็หลายต้นนะครับ ไม้พยอมนะครับต้นนี้ ไม้พยอมโอ้ผมชอบมากเลย เนื้อไม้คุณภาพดีเลยแหละไม้พยอมนะครับ ตรงได้ขนาดนี้ใช้สร้างบ้านเรือนได้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ดอกหอมด้วยนะครับดอกสวยงาม สีขาวเลย สีขาวโพลนเลยแล้วก็ดอกหอม อะไรล่ะ ระบบราก เกิดเห็ดได้มีเชื้อไมโครไลซ่าเนี่ยมาจับกับปลายรากแล้วก็เกิดเห็ด ต่างๆได้นะครับพยอม โอ้ เป็นอีกหนึ่งไม้ที่โอ้โหน่าปลูกมากนะครับผมชอบมากเลยแหละ พยอม มีหลายต้นอยู่นะโซนนี้ ส่วนนี้ต้นอะไรต้นแดงดูดิ ดูต้นแดงต้นนี้นะครับนี่ ไม่ได้เล็กนะครับมองในภาพมันเล็ก ไม้ 8-9 ปีได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ดูดิ สูงชะลูดขึ้นไปนู่น <coughs> เอาไม้ชนิดที่5นะครับชนิดสุดท้ายและที่ผมชอบมากเป็นพิเศษนะครับ ในสวนผมก็มีหลายร้อยต้นนะครับ ระบบรากเขาเกิดเห็ดได้เหมือนกัน นั่นก็คือไม้ยอดนิยมนะครับที่คนปลูกกันเยอะมากด้วยหวังว่าอยากจะกินเห็ดละโงกว่างั้น ไม้ยางนานะครับต้นยางนา โอ้โห ดูนะครับต้นนี้ก็สูงขึ้นไปนู่นยัน20 เมตรนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นตรงนี้เขาก็อาจจะมาแต่งกิ่งนะครับแต่ผมปล่อยแล้ว เดี๋ยวมันสลัดกิ่งลงมานะครับ ทุกต้นนะครับยางนาผมก็แต่งเฉพาะให้มันเดินเหินสะดวกเนี่ยท่วมหัวผมไปก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวเขาสลัดกิ่งเองได้นะครับต้นยางนา เป็นไม้ที่ชอบเนี่ยเพราะว่า โอ้โหมันเป็นพญาไม้นะครับถ้ามันได้โตมันสูงใหญ่ขึ้นไปด้านบนเนี่ย มันสูงใหญ่อลังการมาก เหมือนยักษ์เลยอะ สูงไป 40-50 เมตรนะครับแล้วต้นใหญ่โตมาก อย่างต้นนี้มันก็คงอยู่ที่นี่อีกหลายร้อยปีนะผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้องผ่าน100 ปีอะ โอ้โหดูดิ ชอบที่ลุ่มๆหน่อยนะครับพวกนี้ ที่พูดมานะครับ5ชนิดนี้ไม้ที่ผมชอบนะครับ4ชนิดแรกเนี่ยเป็นไม้ที่ทนแล้งนะครับปลูกที่ดอนได้เลยทนแล้งมาก ไม้มะฮอกกานีเนี่ย ทนแล้งเหมือนกัน ไม้ สักอย่างนี้นะครับไม้แดง ไม้พยอมพวกนี้ปลูกที่ดอนได้ปลูกดินลูกรังก็ได้นะครับ แต่มะฮอกกานีเนี่ยถ้าปลูกโซนที่ลุ่มหน่อยก็จะโตดีส่วนไม้ยางนาถ้าปลูกโซนที่ลุ่มหน่อยก็จะโตดีนะครับปลูกลูกรังอาจจะไม่เท่าไหร่ ปลูกที่โคกที่ดอนก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าปลูกที่ลุ่มหน่อยด้วยนิสัยของเขาชอบที่ลุ่มๆหน่อย เขาก็จะโตดี อย่างต้นนี้ก็ใช่นะครับยางนา ผมก็ปลูกกระจายกันไปใกล้บ้างไกลบ้างนะครับ หวังว่าอนาคตเขาก็คงโหสูงใหญ่อลังการ นี่ก็ใช่พยอมนะครับหนึ่งในไม้ที่ผมชอบมาก ดูดิ ขึ้นไปตรงไปนู่นขึ้นไป20 เมตรเลยนะครับสูงใหญ่ โอ้สวยงาม ไม้ดีๆมีมากมายนะครับไม่ได้มีแค่ พยุง <laughs> ไม่ได้แค่มีแค่อะไรล่ะยูคา ไม่ได้มีแค่ไม้สักเนาะ ดูนี่ต้นนี้ต้นแดงนะครับ สูงขึ้นไปนู่น โอ้ สวยงามสวยงาม ก็แต่ละท่านก็คงมีไม้ที่ชอบแตกต่างกันไปนะครับเท่าที่ผม ปลูกในสวนก็มีชนิดนี้นะครับที่เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ส่วนไม้อื่นๆก็มีชอบอีกหลายต้นมากมายเดี๋ยวค่อยๆจะค่อยทำคลิปให้ดูนะครับ สรุปคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับไม้ที่ผมชอบนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจเนี่ยที่เนื้อไม้มี ราคาแพงเนี่ยแล้วก็คนนิยมปลูกกันเนี่ย ก็มีไม้มะฮอกกานีนะครับชนิดที่1ไม้ชนิดที่2ก็ไม้สักนะครับชนิดที่3ก็ไม้แดงนะครับชนิดที่4ก็ไม้พยอมนะครับ4ชนิดนี้ เนื้อไม้ ใช้ได้เลยนะครับใช้สร้างบ้านเรือนได้ใช้อะไรได้ แล้วก็ ทนแล้งนะครับปลูกที่ดอนได้ดี ชนิดที่5ชนิดสุดท้ายนี่ยางนานะครับที่ชอบมันเนี่ยเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรพญาไม้นะครับพญาไม้แห่งเอเชียอาคเนย์ต้นสูงใหญ่อลังการนะครับระบบรากเกิดเชื้อเห็ดแต่ว่าเรื่องคุณภาพเนื้อไม้ก็อาจจะด้อยกว่า4ชนิดแรกนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องมอดกินแล้วก็เนื้อไม้ไม่ได้แกร่งมากนะครับแต่ว่าถ้าจะใช้สร้างบ้านเรือนก็ใช้ได้สมัยนี้มันมี น้ำยาทากันมอดกันปลวกนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ